ถ้าคุณอยากกิน food panda 5 นาทีถึง
โหลครับ ครับลูกค้าอีก5 นาทีถึงครับ โอเคครับ
สวัสดีครับผม เอสโมโต ไทยแลนด์ ครับวันนี้ PS พามาดูรถ แม่ทุกวันนี้ต้องเป็นลูกโตครับ4วาล์วก็ต้องมา แต่คันนี้แม่งลูกโคตรโตเลยท่านผู้ชม4วาล์วใส่แล้วมันมีอุปสรรคอะไรนั้นพอถอดปุ๊บรู้ปั๊บเลยขับไม่ได้ท่านผู้ชมขับไม่ได้ไม่ใช่ว่าไล่ไม่จบนะคันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าคุณอยากกิน food panda 5 นาทีถึงผมบอกเลย5 นาทีถึงไม่ต้องรอนานฮัลโหลบอกสั่งปั๊บถ้าเกิดว่ารอนานนี้คือรอนานจากร้านค้านะ แต่บริการส่งถึงที่ผมบอกเลยไม่เกิน5 นาทีไม่เกิน5 นาทีจริงครับท่านผู้ชมไม่เชื่อผมใช่ไหมไปดูรถคันนี้เลย โคตรสดโคตรโหด ไปชมกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมน้องนุ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่
น food panda ซิ่งเหยียดเค5 นาทีจริงปะ
จริงพี่
5 นาทีถึงแน่นอน
แน่นอน
คือถึงก็ถึงอะไร
ถึงพี่ ไม่รู้โค้งไหนแหละ
<laughs> คือแต่ถึงลูกค้าแน่นอนท่านผู้ชม
ครับ ถึงแน่นอนพี่
เฮ้ยราคาคุยเปล่า5 นาทีถึงเนี่ย
พี่สั่งได้เลย
อันนี้ไม่รวมในร้านนะ
ไม่รวมในร้าน
ร้านทำเสร็จปุ๊บนับตั้งแต่ของอยู่ใน
ถ้าช้าช้าอย่างเดียวพี่
ทางเดียวคือ
สตาร์ท
สตาร์ท
ยังหนักเลยพี่
คันนี้ ถ้าลูกไม่ใหญ่พี่กลับบ้าน
ได้ ผม confirm พี่
ครั้งแรกของช่องด้วยพิเศษยังไงคันนี้
พิเศษใส่ไข่พี่ลูกโตแน่นอน
ลูกโตแน่นอนรอบที่แล้วมีคนดูถูกเยอะ
ใช่
เป็นไงล่ะไอคนที่คนดูถูกโดนเสยหน้าไปเลย
<laughs>
1,700,000 วิวครับ
ไปได้พี่ไปได้
เมื่อก่อนเราเป็นตุ๊ดกันนะ
ใช่ ขอเป็นผู้ชายมั่งพี่ดัง หลายเดือนพี่วิ่งอะไร
เห็นบอกว่า
ป่วยรันป่วยรัน
<laughs> มีคนรู้จักทัก
ใช่ใช่ใช่
เขาดูในช่องแล้วเขาบอกว่า
มาแล้วป่วยรัน
<laughs>
มาแล้ว
หนวดเคิร์ฟเลย อันนี้หน้าจริงๆครับท่านผู้ชมเหมือนโค้ชธงไหมโค้ชของนครปฐม FC แม่งโคตรเหมือนเลยยังกับญาติกันเลยพี่น้องกันปะเนี่ย
เนี่ยผมจะไปแอบแฝงอย่างนี้พี่
แกมีความรู้เรื่องบอลไหมเหมือนโค้ชธงไหม
ไม่รู้อะไรเลยพี่
ครึ่งควบลูกอะไรเงี้ย
ไม่รู้เลยพี่
ไม่มีนะ
ไม่รู้เลย
เฮ้ยดีดีดีแบบนั้น แต่โค้ชธงเจอโค้ชธงร้องจักเลยอะ <laughs> ท่านผู้ชมดูรถของน้องหนุนคันนี้เป็นคุรุสภาซิ่ง คันที่ถูกดูถูกรอบก่อนว่าเป็น
รถ ไม่มีวันทำติดพี่
สภาพอย่างมึงไม่เสร็จหรอก ไม่มีปัญญาทำหรอกถ้าพี่จำได้ ใช่ไหม
ใช่พี่
ทำแล้ว
ทำแล้วไปไกลไม่มีเบรกพี่
ลูกเท่าไหร่รอบที่แล้ว
66จาก9ครับ
เล็กไป
ยังเด็กพี่ท่าน
ยังเด็ก
เด็กๆก็ทำ กัน
baby baby foodpanda ต้อง5 นาที
ใช่
นี่เราโฆษณาให้เขาเต็มเลยนะจะเข้าช่องก็ได้นะครับ foodpanda ครับปีหนึ่งก็ยอม
เข้าก็ได้นะครับ <laughs>
<laughs> ไม่แพงครับช่องผมเอา คันนี้ทำอะไรใหม่นอกจากกล่อง foodpanda ห้ามบอกเลยนะวันนี้คือของแต่ง
นอกจากกล่องมีแต่เครื่องพี่อย่างอื่น
งอก เดิมๆเลื่อนใหม่เป็น
เดิมๆ MSX แท้ครับ
MSX ครับผม
ใช้งานได้ครบ
คุรุสภาบอกหน่อยถ้าเอาคันนี้ไปวิ่งค่าน้ำมันมันจะพอไหมเนี่ย
ก็ ตีว่า ค่าเที่ยวเฉลี่ยก็ค่าน้ำมันก็หมดแล้วพี่
ครับผม
ครับ
รอบละ20 30ครับผมรอบหนึ่ง5
20 30
นาทีหมดแล้ว
5 นาทีหมดแล้วน้ำมันพี่
ครับ พี่มันนอนอยู่บ้านเถอะอย่าเหนื่อย <laughs> ปั๊มบนเป็นปั๊มตู้ปลาแบมโบ้ครับท่านผู้ชมมาดู
ตู้ปลาครับ
สีน้ำเงิน แดงน้ำเงิน
ครับ
ไปกันไม่ได้นะ แต่ก็ไปแล้วท่านผู้ชม มาเรื่อยๆฝั่งนี้เลยหนุน
คุมไฟหน้าตาเพชรครับ
ครับผม
มือคลัตช์ก็เป็นโซนิกพี่แต่
โซนิกเลย
กับไฟเลี้ยวฮันนี่เวลครับ
ทางนู้นนะฮะ Honeywell ออกเสียงสิ
ฮันนี่เวล
ต้องเอาลิ้นออกมาเหยียบลิ้นตัวเองไว้ Honeywell
ฮันนี่เวล
<laughs> ไม่รู้คลิปพี่อะไร
กันสวัสดตัวบนก็เป็น ไอ้นุชเอดีพี่
ครับผมนี่งานแต่ง
ครับ งานแต่งใช้ไม่ได้
อย่างเดียว
โอลินตัวล่าง
โอ้โหแพนด้าที่นี่โคตรเถื่อนเลยครับโอ้มีรถคันนี้ขาดไม่ได้แม่งโคตรแรง
ปรับได้จริงครับ จาเจเกอร์20แรงแมวครับ
<laughs> 20แรงแมว
<laughs>
แมวขวนนะ
หยอกหยอกพี่หยอก
แมวขวน
ครับ
เอ้า
ไล่จุดล่างเลยพี่
หนุนไล่เลยครับไล่เลย
จุดล่างเป็นสเตท6ตัว เทพจุดพี่
เทปสุดคือ
ครับ
20A สุดตาราง
20จุดตาราง
ครับผม
ก๊อปแน่นอนครับ แล้วก็ปั๊มเมาส์นิจินพี่
<laughs>
ครับแล้วก็จานทั่วไปครับ
ครับ
น็อตไทเทบ้างเลดบ้าง
ครับผม
ปนๆกันไปพี่
<laughs> ทำไป
ดุมย่อหน้าครับ
ครับผม
แล้วก็ขอบบูชิโดเจแปนครับ
เหมือนเขารู้งานนะฮะท่านผู้ชมผมไม่ต้องพูดอะไรเลยเป็น EP ที่ผมน่าจะสบายที่สุด EP หนึ่งครับ น้องหนุนตอนที่พี่เปิดตัวครับ
ครับ
พี่บอกว่าคันนี้ ดูที่เครื่อง คันนี้ ก่อนหน้านี้คือ4วาล์ว แต่ พอใส่ปุ๊บมันเป็นอย่างนี้
ใช่พี่
บางแสน
ไอ้บางแสนพี่
เอาเงียบกิ๊บชนบุรีชน
อ๋อ ครับ ฝาเดิมก็ไม่อยู่แล้วพี่
ผมมุกไม่ทันเลยกู ฝาเดิม
ลองเทียบแล้วฝาสีวาล์วมันยื่นออกมาอีก
ถึงไหน
ผมว่าติดล้อหน้าแน่นอน
ปาดยางออก
<laughs>
หรือไม่ทำส่งฮาเล่ก็ได้
ยื่นหน้าไปเลยพี่
ยื่นหน้าไปเลยคันเดียวในไทย
น่าจะได้ขี่พี่
คุรุสภาฮาน่า <laughs> ชื่อ อันนี้คือจอใหม่หมดเลยนะ
เจาะใหม่เพิ่มพี่
ท่านผู้ชมเห็นไหมเดี๋ยวผมมาเฉลยดู เฮ้ยเชี่ยร้อนว่ะ เห็นไหม ครั้งแรกของช่องไหม
ครั้งแรก
ครั้งแรกจริงๆของช่องเลยเอ้าไปเอาอย่างอื่นก่อนดีกว่าท่อ
ท่อลูกนี้มีที่มาที่ไปพี่
ไปไหนมาไหน
ลูกเก่า6จาก9
ลูกเก่า66ชัก9
เขาขอสลับกับลูกนี้พี่
ลูกนี้คืออุบไว้ก่อน
ครับ
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่ลูกใหญ่
ตรงลูกไหม
ตรงครับตรงพี่
เอาถ่าย foodpanda หน้าเขาหน่อยเดี๋ยวถ่ายแต่รถเดี๋ยวเขาไม่ได้ออกกล้องอีกนะ
โอ้ย
<laughs> เอาว่าไปว่าไป
ครับไล่มาข้างหลังก่อนเลยพี่
ครับไล่ไปเลย
ก็ ตัวทุ้งดิดหลังก็เป็นของ CB 150พี่
ครับผม หยบในเหรอ
หยบในพี่
อ๋อฮะ
หมกแล้วก็ ยึดดิดหลังก็เป็นเลดทั่วไปพี่
ครับผม
ปั๊มตัวหลังก็เป็นเต่าทองนิชินครับ
ครับ
อามนุยครับ
อันนี้ไว้ซ้อนเมีย
ใช่ไว้ตอนเมียพี่
นี่ เพิ่งใส่น้ำมัน
ถึงจะไม่แท้แต่ก็ดังนะจ๊ะ
<laughs> นี่ งานอะไรวะเนี่ย
โจกหลังโอลินพี่
ครับ
ก๊อปเกรดเอพี่
ก๊อปเกรดเอครับผมอ้าวดิสหลังด้วย
ยึดหลัง
ดิสหลัง Nissin swing arm หนุ่ยนะครับ
นิชินนี่ครับ
ครับผม
จานทั่วไปพี่
จานทั่วไป
ครับ
จานตลาด
จานตลาดสดพี่
ตลาดไหน ตลาดสด <laughs> โอ้โหนี่ป้ายนี้บอกถึงอายุของรถเลย
อายุของรถพี่
ประมาณกี่คันแล้วกี่ปีได้แล้วครับน้องหนุนคันนี้
ผมประมาณนะพี่ ประมาณไม่ต่ำกว่า25พี่
แก่กว่าเราอีก
แก่กว่าแน่นอนพี่
โอ้โหคันนี้มีเล่มเอกสารพร้อม
ครบครับ
ไม่งั้นวิ่ง foodpanda ไม่ได้
ไม่ได้พี่ไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
โอ้โหนี่วิ่งสายไหนครับ
ตัวเมืองครับพี่
ตัวเมือง
ครับตัวเมือง
เฮ้ยไฟแดง5 นาที ไม่มีหรอก
ไม่มีพี่ไม่มี
ไม่มีแน่นอนเป็นไปไม่ได้5 นาที
อ้อมพี่
โอ้โห
ลัดทุกไฟแดง
ลัดล้อใช่ไหมเอามาดูฝั่งนี้เลยครับสเตอร์ไล่ไปเลยครับน้องหนุน
ครับ ฝั่งนี้สเตอร์ยังติดใหญ่พี่แต่ว่าขี่สนุกเอามัน
เอามัน
บิดลอยบิดลอยพี่เป็น14 30ครับ
ครับผม
420ทั่วไปพี่
จัดไป
สแตนกลางก็เป็นสแตนเลสพี่งานขึ้นมือ
ขึ้นมือ
ครับ
ที่ไหนครับเนี่ย
ของ พี่ชายครับทำรั้วสแตนเลสแล้วก็
อ๋อเขาขึ้นให้เลย
เก็บ ครับเก็บทำไหม
โอ้ รวมขาเบรกด้วยไหม
ขาเบสด้วยครับ
โอ้
เจ้าเดียวนะครับ
งานดีงานดี
ครับ ก็
อ้าวคันเกียร์ครับขยับเข้ามา
คันเกียร์หนุ่ยครับ
ของน้าหนุ่ยนะฮะ
ครับแล้วก็สแตนข้างก็เป็นไดสีทั่วไปพี่
ครับผม
นอกนั้น
คาบู
คาบูเคเลียมปาก34พี่
ปาก34คันนี้จะแรงไม่ได้ครับถ้าไม่มีสติกเกอร์ S Moto ครับเห็นไหม โอ้โหมีซ้ายมีขวา อย่าบอกว่าถ่ายเสร็จถอดออกเลยนะกูโคตรเคืองเลยนะ
ไม่ถอดพี่ไม่ถอด
อย่าถอดฮะ
บังลมนี้ไว้เพื่อพี่โดยเฉพาะเลย
นี่เอาท่านผู้ชมประมาณนี้ไปดูฝั่งนู้นเลยครับ
เผื่อมันมีอะไรเกิดขึ้นเอ็กซิเดนกลางทางพี่อุปกรณ์ต้องพร้อม ไม่ใช่ไว้จูนรถพี่ไว้จูนรถ
เอาไปจูนรถ
ครับ ขี่ไปจูนไปพี่ ไม่ได้พี่ กับข้างนี้กับข้างนี้ อ่ะ โดยม้วนทิชชู่กันก่อนพี่
ประมาณนี้ เฮ้ยเครื่องมันคืออะไรกันแน่เนี่ยที่บอกว่า5 นาทีถึงเนี่ย
อัพไปจากรอบก่อนเกือบหมดพี่หมดเลยแหละ ลูกสูบขึ้นเป็น74มิลครับแล้วก็ข้อเหวี่ยงขึ้นเป็นชัก12มิล
ท่านผู้ชม74ชัก12
ครับพี่
จะโหดไปไหนวะ
น่าจะจบแค่นี้แล้วพี่แต่ว่า
มันสมควรจบ
<laughs>
มันโตมากแล้ว
ผมว่าจะไปอีกนั่นแหละ
ทำไมถึง ยอมขยับจาก66มาเป็น74เลยล่ะ
อารมณ์มันคนละ feeling กันพี่
ยังไง
70ขึ้น70กับ66กัน66มันเราเล่นท้ายพี่เดินต่างจังหวัดจังหวัดสนุก
ครับ
แต่พอเป็น74ในอารมณ์กระชากมัน ผมว่ามัน สนุกดีนะขี่ในเมืองพี่
ที่บอกว่าครั้งแรกของช่องคืออะไร
ลูกสูบพี่
ลูกสูบ
ลูกนี้ผมว่าไม่มีใครใหญ่ตอนนี้พี่ในช่องตอน
ไม่มีใครใหญ่แล้ว
นี้นะพี่
ตอนนี้ครับ
เดี๋ยวมีดราม่าอีก
ใช่แน่นอนครับตอนนี้ลูกคันนี้เท่ากับของช่างโตย แต่ชักน้อยกว่า2 มิล
โอ้ ของย่างโตยชัก14อ่ะพี่
ของช่างโตย74ชัก14มีโอ หัวฉีด
สุดลำนั้นสุดพี่
แต่ณเวลาเนี้ยถ้าเป็นสายของคุรุสภาในช่องของเพสตลอด5 ปีที่ผ่านมาคือที่สุด
ขี่เล่นพี่ขี่เล่น
แต่ถ้าบอกว่าคันนี้แรงไหมท่านผู้ชม5 นาทีถึงอ่ะเขาเคลมมาอย่างนั้น ถ้าเกิดว่า5 นาทีไม่ถึงเขาบอกว่ากินฟรีตลอดชีวิต
ร้านไม่ช้าจ่าไม่บุก5 นาทีแน่นอนพี่
<laughs> ร้านไม่ช้าจ่าไม่โบกไม่โคตรได้สโลแกนนี้โคตรเยี่ยมเลยอ่ะ คิดได้ไงวะเนี่ย คิดนานยังเนี่ย <laughs>
พูดไปคิดไปพี่
พูดไปพี่บอกเลยนะ วันวันหนึ่งอ่ะ แกจะไม่ได้ถึงลูกค้าแน่นอน ไม่ไฟแดงไปไฟแดงหนึ่งแกก็โดนหมวกทองไล่
ผมว่าบุกตลอดทางเว้ย
แกนอนอยู่ที่บ้านเถอะพี่บอกงั้นนอนอยู่ที่บ้านเถอะน้อง ประมาณนี้นะ
ครับ
คาบูปาก34 มีอะไรอีกครับกล่องไฟคันนี้
ใช่พี่ กล่องไฟก็เป็นตัวนี้ตัวใหม่พี่
โซนิกตัวใหม่ ทำอะไรบ้างไหม
ไม่ได้ทำพี่นอกจากนั้นร่างเดิมพี่ มีแต่ก็
ล่างเดิมข้อ
ครับ
สตาร์ทให้ดูหน่อยได้ไหมที่บอกว่า เฮ้ยลูกค้าได้กินเร็วแต่ถ้าไม่ได้กินเร็วเพราะสาเหตุนี้คืออะไร ท่านผู้ชมดูเองนะหนักเท่าไหร่หนุน
หนัก90พี่
90 ดูวิธีการสตาร์ทของเขาครับง่ายหรือยาก ดีจนแบบเอาจริงๆแม่งกำลังขาไม่ดีแม่งรับรอง
โอ้ หมดแล้วพี่
หมดจริง ส
เด็กๆอยู่แถวนี้นี่ หมดแล้ว
ุดมากหนุนสุดมากแพนด้าซิ่งคันนี้ครับท่านผู้ชมต้องยอมเขาจริงๆ74ชัก 12โหดจริงๆค่าเครื่องหมดไป 30,000 เมียรู้ป่ะนะ
ใช่พี่ 30,000 กว่าได้พี่ รู้วันนี้แหละพี่รู้ตอนที่พี่พูดนี่แหละ
ตายแล้ว
ไม่เป็นไรพี่
ยืนดูอยู่นอน <laughs> ยืนดูอยู่นอน
ผมมีอาจารย์ดี
ถ้าค่าสินสอดนี่อิดออดอิดออดเนี่ย แต่ถ้ารถนี้เต็มที่
พี่ไม่ พูดพี่ไม่พูด
เฮ้ยไม่เป็นไรหน้ากล้องพูดได้ทุกอย่างหลังกล้องค่อยเคลียร์
หลังกล้อง ผมเคลียร์พี่
โอเคสุดท้ายแล้วฝากอะไรหน่อยหนุนอ่ะ
สุดท้ายแล้วไม่ฝากอะไรพี่รอบนี้ขอเป็นกำลังใจให้คนที่ปั้นอยู่ก็พอพี่
นี
สู้ต่อไปครับ
่ ร
อย่าไปยอม
อขึ้นมาทันทีกับผมไปเคลียร์ที่บ้านเองนะอย่าลืมเข้าไปติดตาม
ครับ
Facebook ของน้องหนุนด้วยนะครับเพจขึ้นไว้หน้าคลิปแล้วครับเรียบร้อยแล้วหนุนขอบคุณมากน้องสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่
S Moto Thailand ครับอยู่กับหนุนแพนด้าซิ่งแล้วก็
ครับ
Dream คุรุสภา
ครูรุสภาพี่
74ชัก12คาบูปาก34คันแรงคันนี้ครับสวัสดีครับ